สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้บักหอยมาเด้อ Yay Yao สิลองมาแกะเบิ่งเนาะ หน่วยนี่ใหญ่ๆเด้ แต่ว่าสิแกะเบิ่งทางในมันสิแกะลำบากบ่ ถ้าแกะยาก Yay Yao ก็สิไปจัดการต้มทั้งเปลือกเลย <laughs> มาเบิ่งกันจ้า เนาะ หอยนางรม หอยนางรมจ้า แซะๆนะพี่น้องเนาะ เขาบอกให้แซะงัดๆ มันสิเปิดให้ Yay Yao บูนี่ แกะได้บ่น้อ ขะหน่อยนี่ งานมีดหักบ่แม่นหยังเด้ แข็งๆนี่ แงะซะก่อนนี่ เขาให้เริ่มแงะมาแต่นี่ ระวังมือ เปิดปาก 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 เดี๋ยวนี้เลย นี่จ้ะพี่น้อง เปิดปากให้เราอ้า ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดดอก ทรงสิลำบากเติบอยู่ ยากกว่าอันปอกบักทุเรียนบ่ มีดบ่หักบ่นี่ บางโพดบ่มีด แงะ แงะจ้า เห็นบ่ เห็นบ่ อ้า อ้า จักหน่อยอยู่นี่นะ แงะแล้ว นี่ ส่งอ้าอ้าแล้ว ส่งอ้าอ้าแล้ว เป็นจั่งใดคะ ขออ้าอีกหน่อยได้ไหม กินยากกินซ่าเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ มันต้องเริ่มแต่พี้ แซะ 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 พี่น้อง นี่เด้อ งัด งัด งัดแงะ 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 โอ้ย บ่ถนัดเลยเรื่องงัดแงะนี่พี่น้อง นี่เด้อ งัดเข้าไป งัดเข้าไป แงะเข้าไป บอกแงะไปเรื่อยๆว่าซั่น เดี๋ยวเรามาฟังทางนี้นะเนาะ แงะทางนี้ก่อน เด้ มันก็อ้าๆอยู่เด้ อ้าให้หน่อยหอยนี่ ทำไมไม่ชอบอ้าเลย อ้าให้ฉันหน่อย เด้พี่น้อง มันพวมอ้า อ้า จังปัง จังปัง เดี๋ยวดูสิ อ้าให้หน่อยสิ โอ้ย นี่เด้ นี่เด้ อ้านะแม่ เขาบ่ยอมอ้า กินยากแท้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เราอยากอ้าให้แต่เราบ่อ้า 2 นาทีแล้วยังบ่ได้อยู่ หอยหน่วยหนึ่ง ตายพี่น้อง ค้อนมาทุบลงไปยังนี่ เสียว เสียวเนาะ เสียวมีดนะ บ่แม่นหยังดอก เขาก็เปิดปากอยู่เด้ล่ะ นี่ อ้า ได้ไหม อ้า ได้ไหม โอ้ย นี่ โอ้ย สิได้กินง่ายบ่เนาะ สิได้เอาไปต้มหมดแล้วนี่ <laughs> พี่น้อง ข้อยสิได้กินบ่มื้อนี้ ข้อยคือทรงสิลำบากยากเข็ญแท้นี่ มา แล้วว่าได้อาออกมาแล้วเน่า ปี๊บ นี่เด้ นี่เด้ นี่พี่น้อง มันข้างใน เห็นบ่ เห็นบ่ มีอะไรอยู่ข้างใน เห็นไหม ทรงจะลำบากแท้นี่ เปิดปากสิ โอ้ย ข้อยก็ลำบากแท้เนาะ เด้ พี่น้อง ใส่พลังงาน อึด อึด พ่วมได้ พ่วมได้ โอ้ย ลำบากแท้เว้ย ลำบากแท้เว้ย เปิดนะแม่ โอ้ย สิมันหนีบมือข้อยอยู่นี่ โอ้ย มันหนีบคืนพี่น้อง มันบ่ยอมเปิด ต้องเป็นเนื้อๆ อยู่ จังใดล่ะนี่ ไหนดูซิ ทำไมไม่อยากเปิด นี่ แซะลงไป อยากเปิด แต่ฉันก็จะเปิดเธอ ฉันจะเปิดเธอให้ได้ โอ้ย 5 นาทีแล้วยังบ่ได้อยู่พี่น้อง บักหอยยังมาขี้ถี่แท้ เด้ ข้างในมีหอยอยู่นะ ไหนดูสิ ก็สิลำบากแท้ มีดข้อยก็จนโก่งแล้ว พี่น้อง อุ้ย ในที่สุด ในที่สุด โอ้ย มาดูหน่อยสิ ในที่สุดก็เปิดออกได้พี่น้อง เนี่ย โอ้ย เพื่อสิได้ เมื่อยว่าซั่น เปิดหน่วยเดียวแล้ว ซุมนั้นสิเอาไปต้มพี่น้อง ในที่สุดเราก็ได้หอยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า หอยนางรม กว่าจะได้ เปิดจนเมื่อย ดิพี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่เด้อ นี่เด้ โอ้ ใหญ่เติบอยู่จ้า นี่น้อยใจเติบอยู่ กว่าสิได้กินเนาะ ลำบากยากเข็ญแท้นี่ นี่ นี่เด้ โอ้ ใหญ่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  บาดนี้นะ เอาได้กินแล้วพี่น้อง หอยนี่นะ อันซุมนี้ที่เหลือ สิเอาไปต้มจ้ะ มานั่งแคะบ่ไหวดอก หน่วยหนึ่งแคะตั้ง 5 นาที <laughs> ตอนนี้ก็ 6 นาทีกว่าแล้วเนาะ เอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ